วันที่หนึ่งผมได้ทำการตื่นขึ้นมาในโลกแห่งนี้พร้อมกับเจอกล่องและประตูเนเธอร์ ก็เลยเปิดเพื่อจะเอาของซะหน่อย เอามาได้อันหนึ่ง แล้วก็มีคนปล้นไป ใครก็ไปได้ ใช่จริง ผมเล่นกับโซกุนครับใช่แล้ว เอาละวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft หนึ่งร้อย วันกับใน Minecraft Vampire of the Bewitchment หรือพูดง่ายคือวันนี้ ผมมาเล่น Minecraft ในรูปแบบของแวมไพร์ผมกับโชกุนนั้นเป็นแวมไพร์ทั้งคู่ ซึ่งผมต้องเอาชีวิตรอดในโลกแห่งนี้ เอาล่ะ วันแรกผมก็ตัดต้นไม้ทำลายป่าหลังจากที่ loot ของในกล่องเสร็จแล้ว ก็ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆ อย่างตามที่เกมมันสั่งเอาไว้ผมนั้นตัดเสร็จผมก็ดิ่งไปหาเพื่อนรักของผม แต่ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะกลับมาตัดต้นไม้อันต่ออันสุดท้าย แล้วก็เห็นอีกตอนหนึ่งแต่ผมก็ไม่ว่างวางที่จะไปตัดต่อผมเลยในการรีบไปหาเพื่อน แต่ก็เพิ่งรู้ตัวเองว่าตัวเองวางไม้เอาไว้อย่างโง่เขลา ก็เลยกลับไปตัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลยมาหาเพื่อนแล้วก็ตกเลยวีนแล้วเนงก็ขโมยโต๊ะครับของเพื่อนมาเพื่อทำอุปกรณ์ อ่า เอ๊ะผมก็ทำเครื่องไม้เครื่องมืออะไรไปตามภาษา ที่เล่น Survivor ต่อไปเรื่อยๆแล้วอย่างนั้นเอง ใช่ผมค้าไปเลยนะจนได้ขวานไม้โง่ๆและเพชรโง่ๆมา แน่นอนว่าผมเลยก็ไม่หยุดความพยายามผมใช้ใช้เพชรโง่ๆอันหนึงในการขุดก้อนหินไป เพื่อจะอัปเกรดไม่ก็ทำ furnace ก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับตัวนี้ทำอะไรบ้าง เมื่อนั้นผมขุดไปเรื่อยจนกระทั่งได้ยินเสียงเพื่อนมาร้องขวางหางที่ไหนได้ ที่ไหนได้ล่ะจริงๆแล้วมันเจอเหล็กนะฮะแต่มันกลับขุดไปก่อนก็ที่ผมจะเห็น ว้าว epic นะฮะ สุดยอดเลยจริงเพื่อนคนนี้ผมก็เลยเดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับการเอาเหล็กมา แล้วก็มาทำแต่ให้ไหนได้ล่ะมันใช้เหล็กเป็นหินนะฮะผมก็ทำไปเรื่อยๆ ได้ขวานหินมาก็รีบสะเดาะออกไปวิ่งด้วยกระเดวกระเดวออกไป วิ่งไปด้วยเสียงกีตาร์เก็บไข่ออกมาพร้อมกับการสับต้นไม้ต่อไปเรื่อยๆด้วยขวานใหม่ที่อดีตผมตัดเสร็จแน่นอนผมได้ผมได้ไม้มาแล้ว แล้วผมก็เห็นไม้คาผมก็เลยเก็บมันแล้วก็ได้มาแล้ว ตอนนี้ผมก็วิ่งไปเจอม้าพายครับ โอ้โห ตกใจหมดสับแม่งเลยแล้วกัน ผมรีบไล่สับมันจนกระทั่งมันตาย แล้วผมเก็บหนังมันมาด้วยความเยือกเย็น พร้อมกับการวิ่งไป ผมเจออะไรครับ ผมเจอบ้านคนครับแอปเปิลนะฮะ ผมเลยเข้าไปขโมยนะไปสำรวจดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่เจอนะฮะก็คือหมู่บ้านที่ไม่มีวิลเลเจอร์นะฮะ มันไม่ใช่หมู่บ้านร้าง แต่ผมเปิดเข้าไปไม่มีวิลเลเจอร์ครับ สุดยอดเลย ผมก็เดินทางไปเรื่อยๆว่าอาจจะมีอีกคนหนึ่งแต่มันก็ไม่มีครับผมก็เลยวิ่งไป วิ่งแล้วก็วิ่ง แล้วก็ไม่เจอใครในหมู่บ้านนี้เลย ไม่ใช่หมู่บ้านร้างแต่ก็กลับไม่เจอคน ว้าว Amazing นะฮะ ไปที่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วก็ขโมยเตาเผามาโดยที่ไม่มีความเยื่อใยขุดไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจใครเพราะมันก็ไม่มีใครอยู่แล้ว ขุดทั้งสองเตาไปด้วยความเป็นความเยื่อใยแบบขโมยคำว่าโจรเข้าสิงพร้อมกับการปล้นบ้านคนอื่นต่อเจอกล่องครับขุดเข้ามาว้าวเกาะเหล็กชั้นดีแค่นี้ผมก็รวยครับมีทองด้วยแอปเปิลด้วย ว้าวช่างสุดยอดจริงๆหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อปล้นเสร็จผมก็มาสับผมก็มาสับสัตว์เล่นแล้วก็เดินทางต่อไปเพื่อหาสถานที่ในการตั้งบ้านของเราใช่แล้วผมหาสถานที่ตั้งบ้านต่อไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆแบบไม่สนใจใครเจอเลวีนตกตายครับไม่ใช่ยังไม่ตายโอเคก็รีบไป ผมพยายามผมพยายามขึ้นไปข้างบนเลวินให้ได้ แล้วผมก็ใช้สเต็ปปากัว แล้วก็ แล้วก็ ใช่ผมออกมาได้ครับ ไม่ออกผมออกนะออกมาแล้วผมก็เดินทางไปเลยเพื่อตามหาเพื่อนรักแต่ปรากฏว่ามันก็เสือกมีคนเข้ามาทำไงดีใช่แล้วครับ ช่างเป็นภาพที่สวยงามจริงๆพวกผมนั้นเตะคนเล่นออกแล้วก็ไปเรื่อยๆนั่นแหละตามหาเพื่อนรักตามหาสถานที่ดูดเลือดวัวกินแล้ววัวกลายเป็นแวมไพร์ครับผมเลยสังหารมันเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะแย่งอาหารของผม ผมเลยออกเดินทางตามหาบ้านต่อไปที่ตอนนี้มันก็จะใกล้จะมืดแล้วผมก็เลยวิ่งไปเรื่อยๆหันกลับมองหมู่บ้านเห็นพระอาทิตย์ที่น่าจะตกดินอย่างสวยงามนะครับ ก็เดินทางไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ ผมกับโชกุนก็เลยมีแผนว่าจะมาตั้งที่พักกันก่อนโชกุนก็เริ่มการเผา หมูกินถึงแม้ว่าจะเป็นแวมไพร์แต่เป็นแวมไพร์ที่สามารถกินได้อยู่คือกินเนื้อกินผักได้อยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นแวมไพร์ก็ตาม ใช่พระจันทร์โคตรเท่เลยว้าว ว้าวผมกับโชกุนวางเตียงแล้วผมก็เอาเตียงสีเหลืองที่ถูกปล้นมาแล้วก็วางเอาไว้วางไว้แล้วก็นอนในคืนพระจันทร์สีเลือดแห่งนี้นะ แล้วก็นอนจนถึงพรุ่งนี้เช้า เข้าสู่วันที่สองนะผมก็ตื่นเช้าขึ้นมากระโดดโลดเล่นหนึ่งเหมือนกับเป็นเด็กน้อยปสามปสี่ผมก็เลยเดินไปเลยเจอกับหมาพายไม่สนใจใครนี่เดินออกไปตามหาของในป่าเพื่อมากินข้าว ผมก็เลยการว่ายน้ำ ว่ายน้ำไปเรื่อยแล้วก็จมน้ำครับใช่ผมเสียเวลาเป็นชาติเลยเพื่อมาตัดอ้อย ใช่ผมตัดอ้อยครับอ้อยที่ปลูกตามน้ำตัดไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ทำไมก็ตัดไปก่อนนะนะ ว่ายน้ำกลับไปด้วยความเชื่องช้า ใช่ผมเชื่องช้ามากแล้วผมก็เดินไปเดินเดินแล้วก็ ใช่ผมกลับมาที่พัก สถานที่ที่ เออนั่นแหละ หลังจากเสียเวลามานานผมก็เลยโชกุนก็เลยเริ่มการสร้างบ้านซึ่งบ้านที่สร้างเนี่ยเป็นบ้านแบบบ้านแวมไพร์หน่อยนะเออแล้วผมก็ให้ภาระการสร้างบ้านนี้เป็นของโชกุนโชกุนจะเป็นคนสร้างซึ่งในความที่ว่าบ้านเนี่ยยังไม่เสร็จก็เลยเอาเตียงนอนมาแล้วก็แน่นอนนอนข้างบ้านแล้วก็นอนครับ เข้าสู่วันที่สามผมตื่นมาโชกุนก็หายไปแล้วว้าวโชกุนหายตัวแรกครับไม่ใช่หรอกไม่ต้องสนใจ โอเคมองว่าโชกุนเขาหลุดนั่นแหละนี่เขาจะกลับเข้ามาใหม่ผมก็เลยรอโชกุนโดยการสับม้ารอ เข้าสู่วันที่สี่ครับไม่ใช่อะไรหรอกเนื่องจากว่าเมื่อวานหลุดแล้วพอกลับเข้ามาใหม่ก็สร้างบ้านเลยแล้วที่ไม่ต้องถ่ายอะไรเออ ผมก็เลยลองจะขี่ม้าแต่ว่าผมก็เลยฆ่ามันใช่ แล้วผมแล้วผมก็ปล่อยให้มันนั่นอยู่แต่ว่าใช่ไหนล่ะฆ่าแม่งเอออะไรง่ายๆแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดก็ก็ของบ้านอะไรก็ประมาณนี้บ้านก็จะเป็นบ้านแบบแวมไพร์แวมไพร์หน่อยนะเออ แล้วโชกุนก็กำลังจะเข้า มาในเซิร์ฟโอเคแล้วโชกุนก็เข้ามาด้วยความเป็นตัวรอยผมก็เลยรอโชกุนด้วยการเห็นเพื่อนแวมไพร์ตัวน้อยกำลังโดนไฟไหม้ผมไม่สนใจเลยหรอกเออนั่นแหละ แล้วก็มีโจรบุกมาด้วยหนึ่งคน วันนี้ผมกับโชกุนจะมาลงถ้ำผมก็เลยทำแก้วแล้วก็ทำแก้วหลอดเลือดเอาไว้เพื่อจะไปลงถ้ำเพราะว่ามันให้เลือดและค่าอาหารเยอะ ก็ทำไว้หลายขวดเลยเออเผื่อไว้แล้วผมก็ไปลงถ้ำกับโชกุนแล้วนั่นเอง ก็นั่นแหละเดินทางไปลงถ้ำเรื่อยๆแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆระหว่างที่เดินทางเจอแร่ก็ขุดไว้ตอนนี้ ผมก็ขุดกำลังขุดแร่กำลังดูโชกุนนะขุดแร่อยู่ เพราะนั้นในขณะนั้นเองเราก็ฝ่าดงน้ำไปเรื่อยๆเราเดินทางไปเรื่อยๆจนเจอแมงมุมครับใช่เจอหลัง spawner ก็เลยรีบสับแมงมุมทิ้งสับไปเรื่อยๆนั่นแหละจากนั้นเองก็แน่นอนแมงมุมเกิดเพิ่มเกิดแล้วมันก็ลองสับสิครับรออะไรแล้วโชกุนก็ห้ามบอกว่าห้ามทำร้ายเพราะว่าเดี๋ยวโชกุนเขาจะเก็บเอาไว้เพื่อมาทำเป็นฟาร์ม ฟาร์มแมงมุมเออใช่นั่นแหละ ซึ่งนะว่าเราก็ loot ของไป พอรู้เสร็จใช่ผมกับโชกุนก็เดินทางกลับบ้าน เอาละก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว จะช้าก่อนมาลงถ้ำทั้งทีก็ต้องลงถ้ำให้เสร็จสิผมก็เลยลงถ้ำกับโชกุน แล้วพอลงถ้ำไปลงถ้ำมาใช่แล้วผมเจอถ้ำยักษ์ครับ ถ้ำยักษ์ครับแล้วผมก็ตก ตายในที่สุด ดีไม่ใช่ hardcore hardcore ที่ผมตายนานแล้วใช่ผมตายครับผมก็เลย อยู่บ้าน เออแล้วตอนนั้นก็ไปตอนกลางคืนด้วย ว้าว ผมก็เลยเดินทางกลับไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เห็นโชกุนกำลังขุดแร่ผมก็เดินดิ่งลงไปตรงจุดที่ผมนั้นตายใช่ ผมกลับมาไว้อะไรตัวเองนะครับ สุดยอดเลย ผมเดินทางมาถึง ห้าถึงหก วันผมใช้เวลาเดินต่อในการขุดเหมืองหาแร่ในถ้ำสุดแสนจะลึกแห่งนี้ ว้าวสุดยอดเลยจริง ผมก็เจอเพชรครับว้าวนั่นเองเมื่อผมเจอเพชรแล้วตาก็เป็นประกายครับรีบขุดเลยสิครับรออะไรล่ะ ว้าว ความโลภหายผมเลยรีบดิ่งกลับบ้านไปเอาธงมาใช่ธงที่ผมฆ่าโจรได้นะไปเอามาเลยใช่ เอาย้ายนะเออเอาธงย้ายย้ายธงเออนั่นแหละ ผมย้ายธงเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้าน ใช่ผมรีบดิ่งขึ้นไปชั้นสอง เพื่อที่จะไปนอนหลับอันเตียงอันนุ่มๆแล้วผมก็กระโดดเข้าเตียงนอน ปังเรียบร้อยแล้ว ก็สู่วันที่เจ็ดนะครับผมก็ใช่ผมรีบดิ่งลงไปเพื่อเพื่อลงจากบ้านเพื่อไปผจญภัยต่อ ใช่แล้ว ผมไปผจญภัยต่อในโลกอันแสนโหดร้ายแห่งนี้ ผมเดินไปเรื่อยๆตามเพื่อนบอกไปนั่นเอง สิ่งที่ผมเข้ามาคือลังโจร ใช่ครับผมกับเพื่อนเจอลังโจร ว้า แล้วก็ไอเชี่ยนั่นด้วย ใช่ มันแปลกมากเลยสำหรับหลักฟิสิกส์ของเกมอะนะ <laughs> ผมรีบเข้าไปในรังโจรผมก็บุกเข้าไปเจอกับลูกธนูปริศนากำลังเตรียมเพียบเลย รีบขึ้นไปพร้อมจะสับหัวมัน แต่ท่านั้นเองโชกุนก็ลงมาใช่แล้วผมลงอก โชกุน loot ของหมดใช่เขาฆ่า เอ่อฆ่าโจรแล้วก็ loot ของหมดแล้ว ผมก็เลยโล่งใจก็เลยกลับบ้านดีกว่า ผมกลับบ้านไปแต่ก็กลับเจอพวกคนตัดต้นไม้ซึ่งคนตัดต้นไม้นั้นเป็นอ่าศัตรูของแวมไพร์เป็นนักล่าแวมไพร์แหละจะเรียกว่าคนตัดต้นไม้ซึ่งในตอนที่ผมกำลังต่อสู้กับคนตัดต้นไม้อยู่นั่นเอง มันก็ไม่เป็นหรอกผมแค่บอกว่าเออผมเก่งเฉยๆเออนั่นแหละ ผมเดินทางกลับมาถึงบ้านรีบฟุบเข้ากับที่นอน แล้วก็นอนหลับอย่างสบายใจ ผม เอ เอฟ เค ไปหลายวันจนกระทั่งวันถึงวันที่เก้าแล้วใช่ผม เอ เอฟ เค ไปหนึ่งวัน ผม เอ เอฟ เค ไปแล้วก็แน่นอนว่าผมก็กลับมาทำหมวกเพราะว่าหมวก หมวกผมมันหายผมก็เลยทำหมวกใช่แล้วนั่นเองนั่นแหละผมก็หาเหล็กหาอะไรมาทำเป็นหมวกใหม่เพราะว่าหมวกหายอย่างปริศนา ผมเข้าเซิร์ฟใหม่อีกครั้งหนึ่งใช่ผมกลับมาเข้าเซิร์ฟใหม่หลังจากที่ผมได้ออกเซิร์ฟไป แล้วผมก็เดินโลดเล่นตามบริเวณบ้านไปผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะทำอะไรดีนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมเลยเข้านอนตั้งแต่หัววันแล้วก็ถึงพรุ่งนี้เช้า เข้าสู่วันที่สิบผมได้การเดินออกไปเรื่อยๆแล้วก็ชนกับกำแพงบ้านตุบ ซึ่งวันนี้คุณนายโชกุนใจผาโยนเพชรให้ผมแล้วก็สั่งให้ผมนั้นไปขุด obsidian ใช่แล้วผมก็ต้องทำตาม แล้วก็ทำโต๊ะ enchant ปึ๊บ ได้แล้วโต๊ะ enchant ผมทำโต๊ะ enchant เสร็จผมก็เดินทางไปยังป่านั่นเองเมื่อผมนั้นเดินทางมาถึงป่าผมก็ได้ยินเสียงใครกลใช่แล้ว ผมเจอบอสครับโอกาล็อก รีบวิ่งกลับบ้านใส่เกียร์หมาร้องตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย พอถึงบ้านรีบเข้านอนนอนบนเตียงนอนอันแสนนุ่มๆปุ๊บเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็นอนหลับสบาย เข้าสู่วันเข้าสู่วันที่สิบเอ็ดครับผมก็เดินทางลงไปข้างล่างอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้นะคือวันนี้ผมมีแผนว่าผมจะไป ปิด ขังอุกกระหลอกเอาไว้แล้วก็ผมเจอประตู Nether ครับใช่โชกุนสร้างประตู Nether ขึ้นมา ผมก็เลยคิดว่าโชกุนยังไม่มีไฟแช็ก ใช่ ใช่ครับ ประตู Nether ประตู Nether ถูกเปิดแล้วแล้ว ผมก็ เอออะไรผมก็เปิดประตู Nether หลายครั้งแล้วแหละ เอออะไรผมก็เข้าไปวิ่งใส่ประตู พอเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่านรกมันเปลี่ยนไปแบบแปลกๆอะนะ เออ ดูสิ มันโคตรเปลี่ยนเลยเลย ว่าเอาละครับดูชั้นนี้ครับ เอาละครับ เอาละครับโซ่โป่งไปเลยครับ โคตรเท่ วันที่สิบสองครับผมก็มาสู้กับโอกรอกนะครับ โดยการใช้หน้าไม้ฟาดใส่หน้ามันนะครับ ยิงไปครับไม่โกงครับไม่โกงไม่แฟร์ด้วยครับประเด็น ยิงไปยิงมา อ้าวลูกกระสุนหมดครับทำไงดีไม่ใช่ปัญหาครับโชกุนก็กำลังยิงด้วยกระสุนสำรองเขาอยู่โอกรอกก็เลือดลดเหลือครึ่งนึงซึ่ง ซึ่งจริงๆอ่ะผมแต่ว่าลูกน้องของโอกรอกนั้นมันถ้าตีแล้ว ก็ถ้าตีลูกน้องคือถ้าลูกน้องตีเราเราจะเด้งเอาละครับ ก็ผมก็ฆ่าโอกรอกได้แล้ว แต่ว่ารูปภาพหายจริงๆ ผมมาทำยี่สิบ ยี่สิบวันแต่ว่ายี่สิบวันอ่ะมันไม่ไหว ผมก็เลยทำแค่ สิบสองวันก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ทั้งหมดก็คือ Vampire of Bewitchment เป็นยังไงบ้าง ก็ คงสนุกกันนะครับสำหรับซีรีส์ซีรีส์นี้ ซึ่งถ้าก็จะให้มีต่อเนี่ยก็ต่อได้นะครับ ส่วนถ้าจะต่อเนี่ยคือผมจะไม่ทำยี่สิบวันนะ คือยี่สิบวันอ่ะ คือผมทำไปแล้ว ซึ่ง อี พี ต่อไปเนี่ย ผมก็จะทำจาก เอ่อเพราะว่าผมทำยี่สิบวันไปแล้ว แต่ว่าคลิปวิดีโอมันหาย คือว่าผมผมทำอะไรแบบเยอะไปหมดเลย ก็ อี พี ต่อไปก็จะเป็น สามสิบสอง วันนะครับ ก็แน่นอนครับ อย่าลืม อย่าลืมติดตามซีรีส์ร้อยวันด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ